สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน ที่สดใสอีกเช่นเคยแสงแดด โรยตัวลงจาก ท้องฟ้า สาดส่องลงสู่ ลงสู่สิ่งมีชีวิตทั้งมวล ลงสู่โลก แล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันมีพลังงาน ที่มันซาบซ่าน ที่มันมีชีวิตชีวา ที่มันมีความรู้สึก ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่ทรงพลัง ความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัส กับจิตวิญญาณ ที่ทรงพลัง ที่อยู่ภายในตัวเราเอง ที่มันกำลังซึมซับ กระแสธารแห่งชีวิต ให้เรารู้สึกถึงความ ถึงความมุ่งมั่น ถึงความ แน่วแน่ ถึงความมีสติ ถึงความสบายสบาย ถึงความสงบ ถึงความรู้สึก อบอุ่นที่มีอยู่ภายในตัวเรา กระบวนการของการเข้าสู่กระแสธารนี้ คือการเข้าสู่การจูนจิตแบบ แบบเมตา การจูนจิตที่ทำให้เราเข้าถึงกระบวนการของความรับรู้ของสติ สติปัญญา ความรับรู้ของความรู้สึกที่เป็น เป็นธรรมชาติเป็นอิสระ เป็นความรู้สึกตัวเป็นจิตที่มันละเอียดอ่อน เป็นความรู้สึกที่เราไม่ต้องไป อะไรไปตั้งใจมากเกินไป ทำอะไรแบบ แบบรีบร้อนมากเกินไป หรือใช้ชีวิตแบบรีบร้อนมากเกินไป แต่ก็ไม่ใช้ชีวิตแบบทางกลับกันคือ เฉยชาเกินไป อะไรอ่อนระโหยโรยแรงเกินไป ให้เรามีพลัง พลังของความรู้สึกที่เหนือกว่า แต่ก็ต้องไม่ไปปฏิเสธ กับสิ่งแทรกซึมที่มันหมุนอยู่ในใจเราไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอ่อนแอบ้าง เหนื่อยล้าบ้าง หรือเป็นความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกหมดเรี่ยวแรงอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์มนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติชนิดนี้อยู่ เราเพียงแค่ เข้าใจถึง ความรู้สึกนี้ เราก็จะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีได้ทุกๆวัน โชคดีเพราะว่าเรา เราเป็นผู้เลือก ที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดี โชคดีเพราะเราเข้าใจกระบวนการของชีวิตเข้าใจอัลกอริทึม ของความ ของความเป็นมนุษย์ เข้าใจความจริงที่ซับซ้อนเข้าใจสัจธรรมของชีวิต และเรียนรู้ ชีวิตจากประสบการณ์ ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรือประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้จากผู้คนจากโลก จากสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤต การ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด ที่มันแพร่ไปทั้งโลกมาเกือบเป็นเวลาเป็นเวลาสองปีสองปีแล้ว หรืออาจจะสองปีกว่าด้วยซ้ำ ก็แสดงให้เห็นว่า มันเป็นช่วงเวลาของการ เปลี่ยนผ่าน มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะจะรู้สึก กับความอยากรู้ใน ในหัวใจของเราจากการ โปรแกรมจิต ที่ง่ายดายในแบบของ META Tune คืออยู่กับรอยยิ้ม อยู่กับความรู้สึกจะสบายๆความรู้สึกที่เรารู้สึกเราเราผ่อนคลาย เอาหลังพิงพนัก แล้วรู้สึกถึงความรู้สึกสบายขึ้น พอเรารู้สึกสบายแล้วเราหายใจลึกๆเรายิ้มกับตัวเองเบาๆ เราเข้าถึงความสงบ หรือความมีสติ หรือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับตัวเราเอง ที่เรากำลังรู้สึกกับตัวเราเอง แล้วเราจะรู้เลยว่าเราสามารถรับรู้ความรู้สึกได้อย่างมากมาย หลังจากนั้นเรานึกถึงความสำเร็จอะ ความสำเร็จที่เราเคยนึกตลอดอะ เราจะรู้สึกเลยว่ามันชัด ชัดมากกว่าทุกครั้งมันชัดมาก นึกภาพว่าเรา เราจะขายหนังสืออ่าผมขายหนังสือ อ่าอะไร จิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ จะเผยแพร่ความรู้นี้จะถ่ายทอดความรู้นี้ขอให้หนังสือผมขายดี ติดอะไร International Bestseller The Universe อ่าหรือว่า เขาเรียกว่าติดอันดับของจักรวาลเลยนะ เราก็จินตนาการเห็นภาพว่าหนังสือแล้วมีคน เขาอยากจะอ่านมากจากสิ่งที่เราเชิญชวนจากสิ่งที่บอกบอกเล่า มันสั่นสะเทือนทุกครั้งที่ผมพูดถึง จิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ มันเหมือนเราคือวิญญาณดวงนั้น เราคือจิตดวงนั้น และในความเป็นจริงก็คือเราก็คือจิตดวงนั้น จิตที่รับรู้ถึงการขยับตัว รับรู้ถึงการขยับปากรับรู้ถึงเสียงที่เราได้ยิน รับรู้รสชาติของ ลมหายใจ เหมือนเหมือนรับรู้รสชาติของอาหารเหมือน รับรู้รสชาติต่างๆนานาของชีวิต ที่เกิดขึ้นจากความสุขและความทุกข์ ในโลกใบนี้ ซึ่งมนุษย์ พันธุ์ใหม่เรียกว่ามันคือการต่อสู้เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มันคือการเปลี่ยนแปลง ที่เราเรียกว่า evolution ที่จะทำให้เราวิวัฒนาการไปสู่การก้าวกระโดดที่เราเรียกว่า revolution หรือ quantum leap คือออกจาก วงจรเดิมออกจากวิถีชีวิตเก่าไปสู่ สภาวะใหม่หรือชีวิตที่เหนือกว่าหรือดีกว่า นะซึ่งเป็นภาษาทางฟิสิกส์ควอนตัมก็คือ quantum leap วันนี้เราจะทำกระบวนการของ META Tune ในระบบ quantum leap นะค่อยๆหายใจ นะฮะค่อยๆรู้สึกถึงพลังงานที่มันแผ่ซ่าน ที่มันสงบที่มันตื่นเบิกบาน ที่มันมีรอยยิ้มที่มันมีลมหายใจที่สงบที่มีลมหายใจที่มีพลัง รู้สึกกับความสงบภายใน รู้สึกถึงความสบายสบาย เหมือนที่ผมได้ แสดงกระบวนการให้พวกเราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ไปนั่งพิงพนักเก้าอี้ด้านหลัง แล้วก็ขยับตัว เอนตัวสบายๆอันนี้ก็ขยับมานั่งในท่าที่รู้สึกว่าจะได้ตั้งใจจะได้มุ่งมั่นคุยกับพวกเรา เห็นไหมว่าเราเห็นกิริยาของ ของการกระทำกิริยาจิตหรือผลของการกระทำที่เรามองย้อนเวลาได้ ในระบบของ META Tune เป็นการเข้าไปถึงความรับรู้ความรู้สึก ความรู้สึกที่เหนือกว่า ความรู้สึกที่มันเต็มไปด้วย ด้วยอะไร ด้วยกระแสของการ การสั่นสะเทือนของอนุภาคพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวเรานั่นเอง อนุภาคฮิกโบซอน อนุภาคพระเจ้าที่มันอยู่ในกระแสเลือดอยู่ในกระแสธารแห่งชีวิตของเรา ในเซลล์ทุกเซลล์ในทุกๆอะตอมในร่างกายของเรา ในกระแสธารแห่ง ชีวิตและลมหายใจในกระแสธารแห่งความรู้สึกของความเป็นชีวิตทั้งหมดนี้แหละคือ คือการจูนระบบพิเศษ คือการจูนระบบที่เรียกว่าเมตา เมตาจูน ซึ่งผม พร้อมแล้วที่จะดูแลพวกเราสิบสองคนในรุ่นที่หนึ่ง หนึ่งปีตั้งใจว่าจะดูแลพวกเราหนึ่งปีเลย แล้วในหนึ่งปีนี้ก็จะจูนกับผมตรงๆเลยมันโดยตรงเลยสิบสองครั้ง แล้วในสิบสองครั้งนี้ก็จะมีเวลาที่จะเป็นส่วนตัวกัน เชื่อมกันจูนระบบถ่ายทอดกระบวนการของการเชื่อมพลังให้ในหนึ่งปี นะสิบสองครั้งที่เจอกันแล้วก็เรียนทางออนไลน์ด้วยแล้วก็เป็นของใครของมัน รับเพียงแค่สิบสองคนนะครับ เป็นของฝันปีสองพันยี่สิบสอง นะที่เราจะให้กับตัวเองสำหรับคนที่รู้สึกว่า อยากจะ เรียนรู้ ระบบปฏิบัติการของ ชีวิตที่สุดยอดที่สุดในระบบของ เมสตา จูน Spiritual Experience และ Unlimited Power ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด สู่ความสำเร็จแบบ ไร้ขีดจำกัด ก็สามารถที่จะ มาต่อยอดกับผมได้รวมทั้งคนที่ต้องการเข้าถึงกระบวนการของจิต ที่ ที่มีความปรารถนาเช่นเดียวกับผมถ้าหากว่ารู้สึกว่าผมสามารถจะตอบโจทย์อันนั้นกับพวกเราได้ทั้งสิบสองคนนี้ก็ขอให้ส่ง แจ้งความประสงค์มาได้ที่ ไลน์ของ แอดไลน์ Master Coach ติดต่อมาที่สถาบันนะฮะแต่วันนี้สิ่งที่ผมกำลังจะ ให้พวกเราสัมผัสต่อไปอีกนิดนึง คือความรู้สึก ที่เราไวต่อความคิด ที่เราไวที่จิตเราไวต่อการรับรู้ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในระบบนี้สำหรับพวกเราทุกคน หลายคนจะมีอาการ ที่รู้สึกอยู่ชอบอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือบางคนก็จะมีลักษณะของความแปลกแยก ที่มันเกิดใหม่เมื่อก่อนอาจจะยังไม่เคยเป็น แต่ตอนที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะใหม่ที่เราเรียกว่าการเข้าสู่ dimension ที่ห้าเนี่ยมิติที่ห้าเนี่ย หรือการเข้าสู่ระบบใหม่ของโลกเสมือนจริงที่มันมีความเข้มข้นขึ้นในขณะนี้ หรือโลกแห่ง อะไรหรือโลกมนุษย์นั่นแหละที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของ ดวงอาทิตย์ที่เกิด solar flare คือการระเบิดในดวงอาทิตย์ที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้จึงทำให้ ดี เอ็น เอ หรือว่ายีนหรือว่าระบบของพลังงานชีวิตของพวกเราเนี่ยมันเกิดการแปรปรวน นะแต่เมื่อ เมื่อเราเข้าใจกระบวนการแล้วเนี่ยมันมีทวิลักษณะคือมันบวกกับลบแปรปรวนถ้าคนไม่ ไม่ได้ฝึกจิตมันก็จะมีอาการผิดปกติฮอร์โมนมันมาหรือว่าหงุดหงิดง่ายหรือว่า มีอาการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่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 เชิงลบถ้าเราเป็นคนชอบคิดลบ แต่ถ้าเราเป็นคนฝึกจิตอยู่แล้วเราเป็นคนที่มีกระแสของความ บวกสุดๆอยู่แล้วมันช่วยเราสุดๆเลยช่วยเรายิ้มแบบ <laughs> ยิ้มแบบยิ้มไม่หยุดแบบผมเนี่ย <laughs> ช่วยเรารู้สึกกับชีวิต ในแบบที่เราจริงจังนะแต่เราไม่ถึงขนาดดูแบบหลุดโลกไปเลย ช่วยเรารู้สึกว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่มามาพูดพูดกัน นะแต่ไม่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาโอ้อวดกันแต่มันคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ ในหัวใจของเรานี่คือวิธีการทางจิต ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นได้ปุ๊บเนี่ยพลังอะไรมันจะมีพลังมหาศาลเลย เพราะมันเป็นพลังที่เราจะขับเคลื่อนโลกและจักรวาล มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลย ผมพูดให้พวกเราเห็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆ คือพอเราเข้าไปถึงกระบวนการของการต่อวงจรเนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ทำให้เรารู้สึกถึงพลังที่มันเข้มข้น ลึกซึ้ง และสงบ เป็นพลังที่เรารู้สึกกับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง กับลมหายใจฉะนั้นในกระแสที่เรากำลังเชื่อมต่อนี้ให้เรารู้สึกถึงความรู้สึกดีๆที่ผมบอกไว้สักครู่ความสำเร็จ ความรู้สึกที่จิตวิญญาณมันกำลังนอบน้อมต่อ ต่อสัจธรรมของโลก นอบน้อมต่อพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างสูงสุด โดยเข้าใจถึงกระแสธารแห่งพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เราจะ สัมผัสกับกระบวนการของความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นในระดับชีวิตของเราในระดับจิตวิญญาณของเราจนถึงระดับของการดึงดูดทรัพย์สมบัติเงินทองความร่ำรวยหรือวัตถุธาตุทั้งมวลในโลกมนุษย์เนี่ย จะเรียกว่า เพชรจินดาแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอถึงจุดที่เราเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้งเนี่ย วัตถุหรือทรัพย์สมบัติภายนอกอาจจะเป็นเพียงเครื่องมือ หรือเป็นเพียงสิ่งที่เราต้อง ต้องใช้สอยเพื่อเป็นประโยชน์ในการสร้างความดีหรือสร้างคุณค่าให้กับชีวิตสร้างความหมายให้กับชีวิต หรือในการแบ่งปันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับผู้คนและโลกใบนี้ แต่จิตของเรากลับรู้สึกเกษมถึงความสงบสุข จิตของเรากลับรู้สึกถึงความอ่อนโยนเบาสบาย และความรู้สึกที่มันมีชีวิตชีวา เป็นความรู้สึกของความเข้มแข็งมากขึ้น เป็นความรู้สึกของการเข้าใจตัวเองได้อย่างละเอียดอ่อนปราณีตมากขึ้น เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่า กระตือรือร้นมากขึ้นลองหายใจเข้าลึกๆดูครับ หายใจเข้าลึกๆแล้วทำวับได้พร้อมๆกันวับได้คือการกลั้นลมหายใจครับหายใจเข้าลึกๆแล้วกลั้นลมหายใจพร้อมกันครับ กลั้นลมหายใจนะครับ เราจะรู้สึก ถึงการวาบได้ที่ทำให้จิตมันเกิดการสั่นสะเทือนจนถึงสมองมันวูบวาบเลย ขณะนี้ในสมองผมนี่วูบวาบเลย มันซาบซ่านไปทั้งเซลล์ในร่างกาย มีใครมีประสบการณ์นี้บ้าง มันรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของอานุภาพที่ทำให้จิตมันเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความตื่นรู้เข้าสู่ความเบิกบานเข้าสู่ความมีชีวิตชีวาเข้าสู่ความกระปรี้กระเปร่า เข้าสู่การวิวัฒน์หรือเข้าสู่ evolution นั่นเอง อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยเรากำลังก้าวข้ามช่วงเวลา ที่เราเรียกว่าอาจจะเรียกว่า world crisis มันเหมือนสงครามโลกอะ แต่ศัตรูของเรามันกลายเป็นไวรัส แล้วก็เราก็ข้ามช่วงเวลานี้ไป เห็นถึงช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าตอนนี้โลกมันกำลังเข้าสู่สภาวะใหม่แล้ว สภาวะที่เราเรียกว่า Metaverse จริงๆเราเข้าสู่สภาวะนี้กันในขณะนี้แล้วขณะนี้เรากำลังเชื่อมกัน ขณะนี้เรากำลังเชื่อมกัน เพื่อเข้าสู่สภาวะของโลกเสมือนจริงก่อนที่เราจะทะลุทะลวงโลกเสมือนจริงไปสู่ความจริงที่เหนือกว่าไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่แท้จริงที่เราเรียกว่าการเข้าเข้าถึงสัจธรรมชีวิตหรือการเข้าถึงสัจธรรมของโลก ตอนนี้เราลอง สัมผัสกับพลังงานลมหายใจของเราอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกถึงกระแสจิต ที่ทรงพลัง ที่เรากำลังรู้สึก อยู่ในลมหายใจอยู่ในหัวใจของเรา รู้สึกถึงความ ความรับรู้ รู้สึกถึงความรับรู้ความคิด และสบายอ่ะเราต้องการสบายเราขยับตัวนิดนึง เห็นไหมว่าแม้แต่ร่างกายมันยังต้องการความสบาย จิตมันจะไม่ต้องการความสบายได้ยังไง ดังนั้นในระบบ META Tune เนี่ย จึงเป็นระบบที่ผมบอกไม่ว่าเราจะมามาโค้ชกับผมโดยตรงหรือทางออนไลน์ หรือมาปรึกษาหรือมาเรียนใน ช่องสัญญาณต่างๆซึ่งมี มีอะไรมีแบ่งปันมากมายหก หกพัน เจ็ดพันเรื่อง นะฮะ หกเจ็ดพันเรื่องหกเจ็ดพันคลิปที่เผยแพร่ใน YouTube ไม่รวม สื่อต่างๆอีกมากมาย รวมทั้งหนังสือที่เขียนไปเขียนมาแล้วนี้มาเขียนมาเจ็ดสิบเล่มแล้ว นะแล้วก็อดไม่ได้จะพูดถึงหนังสือเล่มใหม่คือ The Soul Never Die มันเป็นหนังสือที่ เข้าไปถึงความรู้สึก ของชีวิต ที่มันเป็นความอมตะนิรันดร์ จิตอมตะวิญญาณนิรันดร์หนังสือเล่มใหม่ของผมนะครับนี่คือของขวัญ สู่พวกเราทุกคนชิ้นแรกในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนนี้เราไปถึงตรงนั้นแล้วคือความสงบความสุข ความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นแค่รู้สึกว่ามันจะหวังว่าชีวิตดีขึ้นเราก็มีความสุขแล้วแค่หวังว่าเราจะ เราจะรวยขึ้นเราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจมากขึ้นเราจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นเราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่มีคุณค่ามากขึ้นเราจะค้นพบความสมดุลของชีวิตและเราจะเข้าถึงศิลปะแห่งความเป็นมนุษย์อย่างมีความสุขและอย่างง่ายดาย ได้โดยฉับพลันทันทีในวินาทีนี้ นี่คือการโปรแกรมจิต ในระบบของ META Tune ที่เราทุกคนได้รับการโปรแกรมจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ถ้าไม่เชื่อลอง ค่อยๆหายใจลึกๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลายออกช้าๆสักสองสองสามครั้ง สามสี่ครั้ง แล้วก็แผ่กระแสของความรัก ให้กับผู้คนให้กับโลก ให้กับหัวใจของเราก่อน ให้กับเซลล์ให้กับอะตอมในร่างกายของเราก่อน ให้กับความสงบสุขให้กับความตื่นรู้ในชีวิตของเราก่อน ให้กับความร่ำรวยให้กับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของเราก่อนและความร่ำรวยที่แท้จริง ที่มันจะเกิดขึ้นอีกมากมายที่มันจะเกิดขึ้นเพื่อรองรับความร่ำรวยที่เริ่มต้นขึ้นที่หัวใจของเราในขณะนี้ คือความจริงที่เริ่มต้นแล้ว ให้เรารู้สึกกับอารมณ์และจิต และจิตวิญญาณแบบนี้ คือความรู้สึกแบบนี้ และนี่คือกระบวนการการจูนจิต META Tune พวกเราลองเชื่อมพลังงานกระแสจิตพร้อมๆกับผมตอนนี้เลย เป็นกระแสแห่งความรักแห่งพลังงานที่เราเชื่อมต่อกัน เป็นกระแสสนามพลังงานแห่งจิตอันบริสุทธิ์แห่งจิตอันประภัสสร เป็นสนามพลังงานของความรัก และความปรารถนาดีให้กันและกัน เป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ใจ ของความซาบซึ้งชีวิต ของความเมตตากรุณาของความดีงามออกจากหัวใจที่เต็มไปด้วยความเบิกบานและความมีชีวิตชีวา